วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ชีวิตพืชน่ารู้ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องชีวิตพืชน่ารู้ และได้ทำแบบวัดผลสัมฤทธิ์ตามตัวชี้วัดประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้ว เรามาตรวจสอบกันว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียงหรือไม่ หากคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียง ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายดาว1ดวงในคำตอบนั้น หากคำตอบใดไม่ถูกต้องหรือไม่ใกล้เคียง นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความให้ถูกต้องได้ และให้หน้ายิ้มในคำตอบที่แก้ไขแล้ว เรามาเริ่มตรวจคำตอบกันเลยค่ะ แบบวัดผลสัมฤทธิ์ตามตัวชี้วัดประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หน้า 82 ข้อ 1 ตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ 1 น้ำมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่อย่างไร คำตอบ มีผล เพราะน้ำช่วยละลายธาตุอาหารในดิน ทำให้พืชดูดธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ ข้อ 2 แสงมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือไม่ อย่างไร คำตอบ มีผล เพราะพืชใช้แสงเป็นแหล่งพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืช ข้อ 3 หากพืชได้รับน้ำไม่เพียงพอเป็นเวลานานๆ ผลที่เกิดขึ้นกับพืชจะเป็นอย่างไร คำตอบ รากไม่สามารถดูดธาตุอาหารในดินไปเลี้ยงต้นได้ ต้นพืชจะค่อยๆเหี่ยวเฉา หรืออาจตายได้ในที่สุด ข้อ 2 ดูภาพแล้วบันทึกข้อมูล จากภาพ หมายเลข 1 ปุ๋ย หมายเลข 2 มด หมายเลข 3 เมฆ หมายเลข 4 น้ำ หมายเลข 5 ดิน หมายเลข 6 แสง หมายเลขที่เป็นปัจจัยจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของพืชในภาพคือ 1 4 และ 6 ซึ่งคือปุ๋ย น้ำ และแสง หน้า 83 ข้อ 3 ดูภาพแล้วระบุว่าเป็นการกระทำที่สมควรหรือไม่ เพราะอะไร ภาพที่ 1 วิภารดน้ำต้นกุหลาบทุกวัน วันละ2 ครั้ง คือตอนเช้าและตอนเย็น ควรปฏิบัติ เพราะน้ำเป็นปัจจัยหนึ่งที่พืชใช้ในการดำรงชีวิต ภาพที่ 2 แนนปลูกต้นมะลิไว้ภายในบ้านโดยไม่นำออกไปรับแสง ไม่ควรปฏิบัติ เพราะแสงเป็นแหล่งพลังงานที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร ทำให้พืชเจริญเติบโต ภาพที่ 3 นัดปลูกต้นพืชไว้ในบริเวณที่มีแสงส่องถึง ควรปฏิบัติ เพราะแสงเป็นแหล่งพลังงานที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร ทำให้พืชเจริญเติบโต หน้า 84 ข้อ 4 อ่านข้อมูลแล้วนำมาเขียนแผนภาพแสดงวัฏจักรชีวิตของมะเขือ ข้อมูลที่กำหนดให้ มะเขือเป็นไม้พุ่มที่มีหลายชนิด บางชนิดรับประทานผลได้ เช่น มะเขือยาว มะเขือเปราะ มะเขือพวง เราสามารถปลูกมะเขือได้โดยนำเมล็ดแก่ เพาะลงในดินที่ชุ่มชื้น ประมาณ 15 วัน เมล็ดจึงงอกเป็นต้น หลังจากนั้นประมาณ 30-40 วัน ต้นมะเขือจะเจริญเติบโตเต็มที่และออกดอก มะเขือเป็นพืชดอกสมบูรณ์เพศ เมื่อมีการถ่ายละอองเรณู จะเกิดการปฏิสนธิ จากนั้นกลีบดอกจะเหี่ยวร่วงไป และเกิดผลเจริญขึ้นแทนที่ ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 10-15 วัน สามารถเขียนแผนภาพวัฏจักรชีวิตของต้นมะเขือได้ดังนี้
วัฏจักรชีวิตของต้นมะเขือ เริ่มจากเมล็ด เมื่อนำเมล็ดไปปลูกประมาณ 15 วัน เมล็ดจะงอกเป็นต้นอ่อน หลังจากนั้นประมาณ 30-40 วัน ต้นมะเขือจะเจริญเติบโตเต็มที่และออกดอก หลังจากนั้นประมาณ 10-15 วัน เมื่อมีการถ่ายละอองเรณู จะเกิดการปฏิสนธิ ดอกมะเขือจะเจริญเป็นผล ซึ่งภายในมีเมล็ดมะเขือ สามารถนำเมล็ดไปปลูกต่อได้
ตอนที่ 2 หน้า 85 วงกลมล้อมรอบตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกที่สุด ข้อ 1 ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช คำตอบคือข้อขอ วัชพืช ข้อ 2 เพราะเหตุใด จึงต้องปลูกพืชในบริเวณที่มีแสงส่องถึง คำตอบคือข้อขอ เพราะพืชใช้แสงในการสร้างอาหาร ข้อ 3 ข้อใดคือธาตุอาหารหลักของพืช คำตอบคือข้อคอ ไนโตรเจน ข้อ 4 การกระทำในข้อใดเป็นการดูแลพืชได้อย่างเหมาะสม คำตอบ ข้อขอ ตุ้ยนุ้ยตั้งกระถางต้นไม้บริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง ข้อ 5 ถ้าดินที่ปลูกพืชมีธาตุอาหารไม่เพียงพอ เราควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบ ข้อกอ ใส่ปุ๋ย ข้อ 6 หากพืชขาดน้ำเป็นเวลานานผลจะเป็นอย่างไร คำตอบ ข้อขอ ต้นพืชเหี่ยวเฉา ข้อ 7 หากพืชได้รับน้ำในปริมาณมากเกินไป ผลจะเป็นอย่างไร คำตอบ ข้อคอ รากพืชจะเน่าและตาย ดูข้อมูลแล้วตอบคำถามข้อ 8 และข้อ 9 ข้อมูลที่กำหนดให้ 1. ใช้ในการหายใจ 2. ละลายธาตุอาหารในดิน 3. ใช้ในการสร้างอาหารของพืช ข้อ 8 จากข้อมูลที่กำหนด หมายเลขใดคือความสำคัญของน้ำที่มีต่อพืช คำตอบคือข้อขอ หมายเลข 2 ละลายธาตุอาหารในดิน และ 3 ใช้ในการสร้างอาหารของพืช ข้อ 9 จากข้อมูลที่กำหนด หมายเลขใดคือความสำคัญของอากาศที่มีต่อพืช คำตอบคือข้อขอ หมายเลข 1 ใช้ในการหายใจ และ 3 ใช้ในการสร้างอาหารของพืช คำถามข้อที่ 10 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง คำตอบคือข้อคอ พืชชนิดต่างๆใช้แก๊สออกซิเจนในการสร้างอาหาร คำตอบที่ถูกต้องคือ พืชชนิดต่างๆใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหาร คำถามข้อ 11 เมล็ดเจริญมาจากส่วนใดของดอก คำตอบคือข้อขอ ออวุล ดูภาพและตอบคำถามข้อ 12 ถึง 14 คำถามข้อ 12 ส่วนประกอบหมายเลข 1 คืออะไร คำตอบคือข้อขอ อับเรณู คำถามข้อ 13 ส่วนประกอบใดของดอกช่วยล่อแมลง คำตอบคือข้อคอ หมายเลข 4 คือกลีบดอก คำถามข้อ 14 เมื่อเกิดการปฏิสนธิ ส่วนประกอบใดของดอกที่เจริญเติบโตไปเป็นผล ตอบข้อขอ หมายเลข 2 รังไข่ คำถามข้อ 15 เกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไร คำตอบ ข้อคอ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ คำถามข้อ 16 การเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชส่งผลดีอย่างไร คำตอบคือข้อขอ พืชไม่สูญพันธุ์ ดูข้อมูลและตอบคำถามข้อ 17 ถึงข้อ 19 คำถามข้อ 17 จากข้อมูล A ควรเป็นข้อใด คำตอบ คือข้อคอ ต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอก คำถามข้อ 18 จากข้อมูล B ควรเป็นข้อใด คำตอบคือข้อคอ คือดอก คำถามข้อ 19 พืชชนิดใดมีวัฏจักรชีวิตตามขั้นตอนในผังวัฏจักร คำตอบคือข้อคอ องุ่น เพราะมอสและเฟิร์นเป็นพืชที่ไม่มีดอกตลอดการดำรงชีวิต ข้อ 20 ข้อใดแสดงวัฏจักรชีวิตของมะนาวได้ถูกต้อง คำตอบคือข้อกอ ต้นมะนาวเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะมีดอก เมื่อดอกได้รับการผสม จะกลายไปเป็นผล ภายในผลจะมีเมล็ดแก่ ซึ่งสามารถนำไปปลูกกลายเป็นต้นมะนาวได้ หลังจากที่นักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเรียนในชั้นสูงต่อไป ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการสะสมความรู้ และฝึกฝนตัวตนของนักเรียนให้เป็นผู้มีจิตวิทยาศาสตร์อยู่เสมอ สวัสดีค่ะ